สำนักถังเลิศภพจบแดนฉากที่สำนักดั้งเดิมปรากฏตัวในการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณ และสมาชิกทุกคนได้ปลุกศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาเป็นครั้งที่สอง แต่ถูกฮูโอยูเฮาทุบตีจนบาดเจ็บสาหัสและเกือบเสียชีวิตทันที หลังจากเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณ สำนักถังยินดีต้อนรับศัตรูที่ทรงพลังอีกครั้งนั้น คือสำนักดั้งเดิม เดิมทีฮูโอยูเฮาและคนอื่นๆ ได้รับข่าว เมื่อการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณเริ่มต้นขึ้น นอกเหนือจากการมีส่วนร่วมของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจากลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ คนที่แข็งแกร่งของสำนักดังเดิมก็มาด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขามาสายในการแข่งขันชิเว่ไม่เคยเห็นทีมที่มีวิญญาณการต่อสู้ร่างกายที่แข็งแกร่งปรากฏตัว ซึ่งทำให้พวกเขาสงสัยว่ามีคนจากสำนักดั้งเดิม อาจซ่อนตัวอยู่ในทีมใดทีมหนึ่งทำให้ฮูโอยูเฮากลัวที่จะทิ้งพวกเขา เนื่องจากปรมาจารย์วิญญาณทุกคนของสำนักดั้งเดิมมีจิตวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายที่ทรงพลัง และสำนักดั้งเดิมยังมีวิธีลับการปลุกครั้งที่สองของจิตวิญญาณการต่อสู้ร่างกาย ซึ่งสามารถทำให้ปรมาจารย์วิญญาณของสำนักดั้งเดิม จะเป็นการปลุกครั้งที่สองของวิญญาณการต่อสู้ ระดับต่ำสุดจะเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาความแข็งแกร่งคือ 30%และการเพิ่มขึ้นสูงสุดจะเป็น 3 ครั้ง นี่คือสาเหตุที่ฮูโอยูเฮาและคนอื่น ฮะฮะ กลัวสำนักดั้งเดิมจนกระทั่งหลังจากการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ ในที่สุดสำนักถังก็ได้พบกับผู้คนของสำนักดั้งเดิม ปรากฏว่าพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในทีมของสำนักปีศาจหิมจากจักรวรรดิเทียน เป็นเพราะพลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายหลัก ที่สำนักปีศาจหิมสามารถเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้อย่างง่ายดาย ในการต่อสู้ระหว่างสำนักถังและสำนักปีศาจหิม บุคคลแรกจากสำนักปีศาจหิมที่ลงต่อสู้คือ 6 คน วิญญาณการต่อสู้ระดับจักรพรรดิวินร่างหลักชาย ผู้แข็งแกร่งวังยานเฟิงมีสองแขน และจิตวิญญาณการต่อสู้ดั้งเดิมของเขาถูกปลุกขึ้นเป็นครั้งที่สอง แม้ว่าจะเป็นเพียงการตื่นขึ้นครั้งที่สองของระดับทองแดง แต่พลังการต่อสู้ของเขาก็เพิ่มขึ้น 60%แต่ถึงกระนั้นสมาชิกในทีมก็ยังไม่กล้าที่จะดูถูกความแข็งแกร่งของสำนักถัง เพราะเขาได้เห็นด้วยตาของเขาเองว่าหวังตงเออจากสำนักถังผู้ครอบครองจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ดีที่สุดในใต้หล้า ค้อนห้าวเทียนสามารถต่อสู้อย่างหนักกับมังกรทองของหวังชิวเอ๋อที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะพบกับหวังตงเอ๋อทันทีที่เขาเข้ามาในสนาม เมื่อเขาเห็นว่าคนแรกจากสำนักถังที่เข้ามาในสนามคือฮูโอยูเฮา ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะความแข็งแกร่งของฮูโอยูเฮามีเพียงเท่านั้นเขาอยู่ในระดับราชาแห่งวิญญาณ และยังเป็นคนพิการอีกด้วย เขาสามารถใช้มือเดียวได้ เขามั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะฮูโอยูเฮาได้ ด้วยการฝึกฝนระดับที่ 6 ของเขา แต่เมื่อการต่อสู้ระหว่างทั้งสองเริ่มต้นขึ้น สมาชิกของสำนักดั้งเดิมค้นพบว่าฮูโอยูเฮาไม่ใช่เขาและคิดว่าเขาอ่อนแอมาก เขาไม่คิดว่าฮูโอยูเฮาซึ่งเป็นปรมาจารย์วิญญาณประเภทควบคุม จะสามารถใช้เทคนิคการต่อสู้ที่ทรงพลังหมัดราชาครองพิภเท่ากับของสำนักดังเดิมได้ เพื่อที่จะเอาชนะฮูโอ ยูเฮาหวังหยานเฟิงใช้การตื่นขึ้นระดับทองแดงของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา เพื่อเพิ่มพลังการต่อสู้ของเขาทันทีใน 60%แต่เขาก็ยังเทียบไม่ได้กับฮูโอ ยูเฮาเขาถูกโจมตีโดยฮูโอยูเฮาและกรรมการถึงกับเปิดใช้งานโล่ที่อยู่ยงคงกระพันด้วยซ้ำเพื่อช่วยชีวิตของเขา ฮูโอยูเฮาใช้กรงเล็บสีทองเข้มทะลุเกราะที่อยู่ยงคงกระพันโดยตรง เมื่อฮูโอยูเฮาโจมตี เขาคิดว่าฮูโอยูเฮาไม่สามารถทนต่อการโจมตีของฝ่ามือเหล่านี้ได้ แต่เขาไม่เคยคาดหวังว่าฮูโอยูเฮาจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาในขณะนี้ ได้แลกเปลี่ยนตำแหน่งด้วยมืออันใหญ่โตเหล่านั้น ฝ่ามือของเขาก็ถูกตบตรงๆไปทางเขาเช่นกัน เขากำลังจะตายด้วยทักษะวิญญาณของเขาเอง โชคดีที่ผู้ตัดสินได้ดำเนินการทันเวลาเพื่อช่วยเขา ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ